คิดอยากได้ตังค์แล้วเอื่อยเว้ยว่าซั่นฮะแน่ฮะแน่ตึงตึงคิดอะไร ไม่เคยคิด พี่ดูหน้าตาหนูสิ หนูไม่เคยคิดอะไรนะ ไม่เคยเลยนะอ่าไม่เคยล็อกแรกด้วย <laughs> ดูหน้าหนูก่อนนะ เป็นคนจริงใจ ใส่ซื่อ น่ารัก อืม ดูก่อน อืม จริงๆ <laughs> ว่าสันพี่เสรีสันหัวใจหัวใจกดก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอ ดี ไอ เอ ดี ไอ แบม อะไรแท็กอะไรอะ อะไร อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย โอเคค่ะ thank you นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ปอปา วสันต์น้องนี้ สวัสดีค่ะ ปอปา สวัสดีนะคะ วสันต์นะคะน้องวสันต์นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูนะ เด้อวสันต์นะคะน้อง นะคะวสันต์พี่ๆเพื่อนๆนะ ช่วงนี้หนูทำหนูทำช็อตนะ หนูไม่ค่อยได้ไปนะ แต่ว่าหนูก็พยายามแบบว่า จิ้มไปอยู่นะ มีโทรศัพท์สองเครื่อง แต่เครื่องนี้มันคือมัน มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ มันมันเครื่องมันร้อนไว หนูก็ไปได้แป๊บหนึ่ง แต่เครื่องเนี้ยหนูก็ไป เนี่ย หนูก็ไม่ค่อยได้ไป มีโครงการอยู่ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เดือนละห้าร้อยฮะกะว่าปีหนึ่งสิไปซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง <laughs> โอ้เดี๋ยวโครงการนี่มีสิไปซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ตัวนี้ก็สิบ่ใช้สิใช้สองเครื่องนั่นอ้าวพอใส่กันเนาะ อ่าปอปาสวัสดีนะคะพี่ตู่สวัสดีครับสันอ่าคุณเสรีสวัสดีนะคะคุณปอปานะคะพี่ปอปานะคะคุณตะวันสวัสดีค่ะ นะคะ เอ่อพี่มีตังสันป้าวสันสวัสดีนะคะวสันน้องแมวสันพี่ปอปาสวัสดีนะคะวสันเนาะอ่าคุณพี่ตู่นะคะสันคุณอนุสรณ์ปอปานี่ไงจีบเลย วสันแหน่ แม่แม่แม่ อนุสรณ์นะนะหนูจะบอกให้ไปทุกบ้านแล้วไปทุกบ้านทุกหลังแล้วหนูจะบอกให้ จีบทุกบ้านแล้ว เรื่อง เอาวสันน้องแม่มาสันนะพี่แห้งเนื้อจ้ามาสันสวัสดีนะคะอ่าเกษตรกันทีบร้อยมากอยู่บ่สาดกะขาด หมอนกะแตกสินอนได้จังไดนี่ คอยมันคืออยู่ ไปตั้งไว้ อืม ไปตั้งไล่ว่าสัตว์เอาตุ๊กตามาแน่เมืองเฮาด่านแต่เฮารักโทรศัพท์เพิ่นหนี ตั้งไว้ว่าสัตว์เห็นแต่ขวยนกมดนันเดียน โอ้ยยังมาสาวเขาต้องไปรายงานโตซะก่อนรายงานเด้อจ้าขอยเข้ามาแล้วเด้อจ้าช่วงนั้นว่าสัตว์เขากำลังถือโทรศัพท์เขาไปเข้าห้องน้ำพอดี <laughs> เจ้าเป็นผู้โชคดี สำหรับข่อย กำลังล้างหน้าแปรงฟันพอดีในช่วงนั้นช่วงเจ้าคืนนั้นมันเด้งมาหาข่อยว่าสัน โอ้ยก็ตกพกตกใจ อ๋อ อีหลี เจ้าเป็นผู้โชคดีเลยว่าสันขอเขาไปห้าวันดีจ้ารายงานเตอแล้ว <laughs> ปอปานะคะสันพี่มีตังมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะอ้าวพี่มีตังหัวเราะฮ่าๆกันพี่น้องโอ้ยครับ <laughs> เดี๋ยว พี่มีตังมานี่แปลกเอาแล้วพี่น้องครับพี่มีตัง เอาแล้ววสันพูดแบบนี้วสันพี่มีตังสั่งเฮ้ยล็อกแรกแล้วล็อกแรกแล้วพูดแบบนี้ล็อกแรกแล้ว <laughs> พี่ตู่หัวเราะฮ่าๆครับพี่เสรีสวัสดีค่ะสันอ่าเฮงเหนือนะคะอ่า อ่าน้องแมวสันนะคะพี่เกษตรคันที่สวัสดีค่ะสันรักจิ๊กซอว์สันปทุมธานีอ๋อเหรอ ใจเย็นๆโด้สันนั่งถ่ายอยู่หันโดอันนี้คือเดี๋ยวไปเฮ็ดงานอยู่อยู่คือเป็นคนปทุมธานีทำงานอยู่ที่นั่นหรือ ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกหรือ เป็นคน อยู่ ขอนแก่นแต่ไปเฮ็ดงานอยู่ปทุมธานีอ่ะถามอีกนิดนึงอย่าตั๋วเด้อ เฮงเหนือคนอะไรสวยที่สุดสามโรคโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจจ้าว่าสันแหม ต้องบอกรัดไปก่อนพี่น้องเออว่าสันแม่แม่แม่สวยจังเลยนะแม่ว่าสันสวยสามโรคไม่มีใครเปรียบเปยเปรียบเทียบได้สันสวยอะไรจ้าลูกว่าสันไฮว่าสันสวยตรงไหนลูกว่าสันสวยโรคเบาหวานโรคความดัน โรคหัวใจโรคจะตามมาโรคประสาทโรคอะไรประสาทโรคประสาทโรคประสาทค่ะแม่อืมเกษตรกันทิวสวัสดีครับน้องแมมเฮงเหมียวสวัสดีหัวใจก่อนนะคะ อนุสรณ์สัตว์จีบไม่ได้เดี๋ยวกลัวโดนเทฮันแน่ฮันแน่รู้ตัวนะคะ